อืมดอกนี่ครับอย่างงามเลย อืม สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกันกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดอีกคือเก่าครับ ครับเบิ่งเห็ดดอกแรกของเขาเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับ มื้อนี้เขากับมาหมายเขาบังเหยคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ได้ ดอกงามๆอยู่ครับ โอ้ห่างครับเห็ดมื้อนี้ เบิ่งดอกที่เขาปลูกไว้เมื่อวานนะครับน้อยๆนะ <laughs> ใหญ่แล้ว เบิ่งเห็ดนาแลดอกนี้ครับดอกบักใหญ่เลย ซ้ำเห็ดกอเลยครับ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับแต่ว่าเราก็มาลุ้นเห็ดกันต่อไปครับ ยังสลัวสลัวอยู่อาจจะมืดๆแน่นะครับช่วงแรกๆ เห็ดถ่านครับบัดนี้ เห็ดถ่านครับดอกงามๆเลย สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกมื้อนี้เฮาก็ยังอยู่โคกเขาบังเหยเก่าล่ะครับ มื้อนี้ตรงกับเช้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะ มาเบิ่งผลงานของเฮาเลยครับสำหรับเช้านี้ที่เฮาหาขึ้นมาเนาะครับเนาะนี่ล่ะ ได้ประมาณนี้แหละครับ มีเห็ดถ่านนำครับมื้อนี้เพราะว่าเห็ดเนี่ยเริ่มหายากแล้วครับมื้อนี้ ได้เห็ดถ่านมาสองสามดอกอยู่ครับนี่ละ มื้อนี้สิมานเห็ดหยังก็ลุ้นไปนำกันล่ะครับมื้อนี้เพราะว่าเห็ดค่อนข้างที่จะห่างเนาะครับเนาะมื้อนี้ ไปเลยครับลุ้นนำกันเลยมื้อนี้ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับ เห็ดถ่านดอกบักใหญ่เลยนะครับ เบิ่งเห็ดก่อตรงนี้คือเป็นจั่งซี้ครับ โอ้ หัวมันหม่นไปได้ดินครับ เบิ่งเห็ดดอกนี้เกือบบ่เห็นครับเบิ่ง <laughs> ย่างสากเหลียวตามาแป๊บเดียว <laughs> เบิ่งดอกนี้ครับ เอาได้บ่น้อเนี่ย อืม ก็งามอยู่เด้ล่ะเนาะครับเนาะ อีกดอกหนึ่งอยู่พี่ เบิ่งเห็ดดอกนี้ครับบู๊นอยู่ทางไหนวะ ถ้าเฮามาย่างซาวถ้าเฮาบ่ฮู้ห่มมันก็สิยากอยู่ครับดอกจังซี่เฮาอาจสิบ่เห็นก็ได้ครับเนี่ยแต่ว่าบัดนี้เฮาฮู้ห่มมันออกเนาะเฮาเคยเอาอยู่หม้องนี้เฮาก็ คอยเล็มเบิ่งคอยเหลียวเบิ่งครับเนี่ย อืมดอกนี้ครับอย่างงามเลย อืม มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็มีความหมานเห็ดกอคือเก่าล่ะครับสำหรับมื้อนี้เนาะแต่ว่าก็มีเห็ดถ่านปนมานิดหน่อยครับแต่ส่วนมากก็ยังเป็นเห็ดกอคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้เห็ดก็ห่างหลายเลยครับย่างพุ่นละจนเมื่อยจังสิพ้อดอกนึงเนาะครับเนาะความหมานของเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะครับบ่หลายครับเพราะว่าเห็ดมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะห่างหลายแล้วครับโคกนี้ก็ออกตั้งแต่เห็ดกอเด้อครับเห็ดอื่นยังบ่ออกครับส่วนโคกอื่นๆก็ เห็ดก็ค่อนข้างที่จะออกทั้งห่างๆแล้วล่ะครับสำหรับมื้อนี้เนาะก็สอบถามทีมงานที่ไปโคกอื่นนำล่ะครับมื้อนี้ก็ว่าเห็ดห่างอยู่ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ